และวันนี้เราจะไปเล่นว่าวเบออามัสสองตัวนี้
โย่
โอเค
และนี่คือว่าวเบออามัส เข้ามาดูใกล้ๆให้ชัดๆ มาลายูสไตล์เอกลักษณ์จงตั้งใจฟังนะก่อนจะวิ่งต้องให้ลมมาก่อน ถ้าลมนิ่งๆก็ต้องรอไปก่อน หากจะซิ่งก็ต้องมีคนปล่อย สะดุดจนกลิ้งก็ต้องวิ่งไปต่อ และนี่คือว่าวทองซาวของแท้ต้องปีกยาวๆตกแต่งให้สวยแวววาว มันพร้อมจะขึ้นนบัดนาว
โอ้สวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการเล่นว่าวนะครับวันนี้ผมและก็น้องตอริกเนี่ยจะมาแข่งกันทำว่าวเบอร์อามัสนะ ซึ่งของน้องตอริกก็จะทำกับก้านมะพร้าวเนาะ ส่วนของผมก็จะทำกับไม้ไผ่อันนี้เดี๋ยวผมจะเหลานะ ดูว่าของใครจะสวยกว่ากันโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบว่าวกันเลยก็นี่นะครับก็คือก้านมะพร้าวของน้องนะที่เตรียมเอาไว้จะทำว่าวเบอร์อามัส ส่วนของผมตอนนี้กำลังเหลาไม้ไผ่อยู่เนี่ย นี่นะครับก็เดี๋ยวจะเหลาแล้วก็ประกอบโครงว่าวนะ จะทำกันเรื่อยๆส่วน วิธีการทำนะเราก็ฝึกทำเอานะก็ดูแบบฉบับจากปัตตานีเอา โอเคเดี๋ยวเรามาเหลาไม้กันต่อเลย และวันนี้เราจะไปเล่นว่าวเบอร์อามัสสองตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปสนามเล่นว่าวกันเลย ตอนนี้วัยรุ่นเล่นว่าวก็เดินกลับแล้วสวนทางกับเราเรากำลังจะไป เอ้าวัยรุ่นกลับแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เสร็จแล้วเหรอ
เล่นเสร็จแล้ว
เล่นเสร็จแล้ว
ไปดูว่าวบังก่อน
<laughs> ก็บังเอาไป โอ้สวยอย่างนั้นเลยเนี่ยว่าวนักนางแอ่นขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้น
นี่ไม่ขึ้น ขาดแล้ว
มีของใครอีกบ้างตรงนั้น
ฮะ
มีของใครอีกบ้าง
ละ เยอะ เยอะเยอะ
มีคนเยอะเลย
Tengok lu.
โอ้ว่าวควายเหรอ
Baru
โอเคสวัสดีทุกคนสวัสดีในช่อง t&d ฟาร์มนะครับวันนี้จะมาเล่นว่าวสองตัวเป็นว่าวเบอร์อามัสเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองปล่อยตอนนี้ก็เวลาเย็นประมาณห้าโมงกว่าแล้ว นะถือศีลอดกันมาวันนี้วันที่เก้าแล้วนะแต่ก็ยังใจสู้นะวันนี้มาเล่นว่าวอีกสองตัว พร้อมกันเดี๋ยวจะมาแข่งกันดูว่าสองตัวนี้ตัวไหนจะเด็ดกว่ากันโอเคเราไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองปล่อยว่าวเบอร์อามัส ตัวนี้กันก่อนนะครับ เอา เอาได้ละ เอา
เหนียวเลย
โหนะครับตอนนี้ว่าวเบอร์อามัดของผมก็ขึ้นไปแล้ว โอ้ไม่โดนลมอีกแล้ว
เดินไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองของน้องบ้างของผมก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ โอเคว่าวเบอร์อามัสตัวที่สอง ขึ้นไปแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ว่าวเบอร์อามัสของน้องตอริกก็ขึ้นไปแล้วนู่น ลมไม่ค่อยมีแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเอาว่าวลงแล้ว สายไปสายมาเดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยว่าวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
นิด
ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะเกือบหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะลองอีกรอบหนึ่งนะครับเออเพื่อนๆคิดว่าไงนะครับนี่ก็คือว่าวเบอร์อามัสที่ได้ทำไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่าก็ นะนำเสนอตอนนี้ยังฤดูว่าวยังไม่หมดนะเรื่อยๆยาวไปจนถึงเมษานู่นแหละคิดว่า โอเคหนูให้น้องไปไกลแล้วเข้าป่ารกแล้ว ผมจะเป็นคนดึงนะจะให้เชือกให้หมดเลยเชือกไม่เมื่อกี้ขึ้นดีเลยนะครับแต่เชือกน้อยเกิน เออมันก็เลย ตกซะก่อนนะไม่ติดลมบน น่าจะได้แล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอเคนะครับก็ว่าวสองตัวเนี่ยมันจะขึ้นไม่พร้อมกันนะพอตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งจะลงนะจะให้เทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเฝ้าตลอด เรามีเชือกจำกัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะไหนว่าวอยู่ไหนแล้วโอเค คลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมาดูว่าวเบอร์อามัสนะ เอ่อที่ ทำให้ทุกคนได้ดูนะครับทั้งสองตัวแต่ตัวนี้ก้านมะพร้าวอีกตัวหนึ่งของผมก็ไม้ไผ่นะครับขึ้นดีเลยโอเคตอนนี้ก็ลมเริ่มจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาว่าวลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บว่าวแล้วก็ กลับบ้านกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ยังเข้าติดตามตามมาจาก TikTok ก็ดี หรือว่าตามมาจากเอ่อ Facebook หรือว่ารู้จักใครบอกก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาดูในช่อง YouTube นะครับ ต้องขอขอบคุณนะด้วยความจริงใจเลยนะครับที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาดูในช่อง t&d ฟาร์ม นะครับ เอาลงได้ตา ไปเจียกไปเลย ไหนตัวไหน นู่นเหรอ เอานกนู่นเหรอ นั่งดูบรรยากาศเด็กเล่นว่าวอยู่ ตอนนี้บามัดอยู่บนหัวผมนะครับ โอ้ย นะครับก็สำหรับน้องๆหนูๆนะที่อยู่ในช่วงปิดเทอมนะช่วงนี้นะ ก็มาเล่นว่าวกันได้นะ เอ่อยังมีลมอีกนะลองเช็คดูนะสถานที่ไหนตอนนี้ปัตตานีเนี่ยถือว่าโอเคอยู่บางพื้นที่นะผมอยู่หนองจิกตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปรัตภูมิต่อ รัตภูมิก็น่าจะโอเคอยู่นะ เออก็เล่น เล่นกันยาวๆเลยเรื่องการว่าวนี้ แต่ถ้าหากว่าริมทะเลเนี่ยก็เล่นกันยาวๆนะ แต่เรานี่ ชาวบกนะหาที่ที่มีลมดูว่าว นะการเก็บเชือกก็เก็บสองแบบนะแบบของผมกับแบบของน้องแบบนี้นะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนแบบนี้ แบบนี้ม้วนไม้เดียวอันนี้ม้วนแบบกากบาท ส่วนวิธี ส่วนวิธีทำก็ไปหาดูใน YouTube นะผมไม่ต้องสอนละ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับน้องตอริกนะครับก็ขอลาเพื่อนๆไป ด้วยภาพ บรรยากาศนะตอนเย็นๆก็มีเด็กเล่นว่าวผมก็เก็บเชือกเรียบร้อยแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีสวัสดีครับ เยี่ยมพวกเล่นว่าว